ตอนที่เก้านะครับ อ้า เออ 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 รู้นะว่าตัวหนัก แต่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ เขาเหมือนหมี สีน้ำตาลที่มีกล้ามเนื้อ อยู่ทุกที่ เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆ ถ้าเขาผอมเหมือนตาแก่ไว้ก็คงจะดีสิ ตอนนี้ฉันไม่ควรทำอะไรดี ถ้ามีลูกค้าคนอื่น ที่นี่เขาอาจจะช่วยฉันย้ายเขา ปัญหาคือ จะไม่มีใครออกมาในสภาพอากาศแบบนี้ เฮ้อ ไม่ว่ายังไงก็ตามขอโทษนะ แต่ว่า ผมหวังว่าคุณจะยกโทษให้ผมที่ทำอะไรแบบนี้ อืม อึบ อึบ ฮ่า แขนกล เขาเป็นคนพิการเหมือนตาไว้เหรอ มันดูซับซ้อนมาก มันไม่สามารถใช้ได้กับคนทั่วไป ร่างกายที่คาด ไม่คาดคิดของเขา และน้ำเสียงที่ สง่างาม เขาอาจจะ เจ้าหน้าที่ ทหารระดับสูงที่เกษียณอายุราชการเหรอ ไม่ต้องสงสัยเลย เขากลาย คล้ายกับเจ้าหน้าที่ที่เกษียณที่ฉันเคยเจอมาก่อน พวกเขาทั้งหมดมีออร่าเหมือนกัน คณะคติ ที่ระมัดระวังความเหนื่อยล้าทางจิตใจของเขาเนี่ย ชี้ไปที่ พี ที เอส ดี เขาจะต้องเห็นแขนที่หายไปของเขาเป็น เครื่องเตือนความทรงจำอันรุ่งโรจน์ในการต่อสู้ของเขาแน่ ผู้สูงอายุประเภทนี้มัก จะดื้อรั้น ที่สุดไม่แปลกใจเลยที่เขาจะทำตัวหยิ่งผยอง เข้าใจแล้ว ในสิ่งที่ฉันน่ะก็เข้าใจ เท่าที่ฉันรู้ ข้อต่อแขนน่ะคนน่ะอาจจะทำงานผิดปกติ และ ขัดขวางวงจรทันที ที่ส่วนประกอบโลหะภายในสัมผัสกับความชื้น ฉันคิดว่าเขาน่ะเป็นลม เนื่องจากไฟฟ้าช็อตกระทันหัน มันไม่ดีสำหรับ ประสาทของเขา ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ พอเห็นสถานการณ์แบบนี้ ทำให้ฉันรู้สึกกำลังทำอะไรไม่ดี มันทำให้ฉันดูเหมือนฆาตกร ต่อเนื่องที่เพิ่งฆ่าคนตอนกลางคืน แล้วลากศพไปทิ้งที่ร้านของพวกเขาเพื่อปกปิดความผิด โอ้ ให้ตายสิ ไม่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  ไม่ปล่อยให้จินตนาการของฉันสูญเสียความควบคุมไม่ได้ ไม่มีใครคิดแบบนั้น แม้จะเป็นสถานการณ์ที่เข้าใจผิดได้ง่าย เฉินเจียน เป็นคนซื่อสัตย์ คงไม่มีใครคิดอย่างกับฉัน ดูเหมือนว่าเขาจะชอบหนังสือเล่มนี้จริงๆ เขาถือมันไว้แม้เขาจะเป็นลม ช่างเป็นตาแก่ที่ดื้อรั้นจริงๆ แม้แต่ทหารผ่านศึกยังมีประสบการณ์อย่างคุณ ก็มีฝันอันแสนหวานเป็นครั้งคราว หลับให้สบายนะ หืม ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ หืม เงี้ยวเงี้ยว โอ้ เป็นแค่แมว ข้างนอกมันอันตรายนะ ระวังด้วย รีบกลับมาล่ะ บ้าเอ้ย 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 กลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ฮะ ฮะ เลิกแปลงร่าง ยังไง มันกลายเป็นแบบนั้นได้ยังไง หอเครื่องมือลับ หน่วยสืบราชการลับ และลาดตระเวน มอริสัน เกต ในฐานะแฟนตัวยงของเซอร์โจเซฟ และเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับเขาได้มากขึ้น ฉันก็ทำงานหนักเพื่อที่จะได้รับยอมรับให้เขาสำนักข่าวกรองของหอคอย โดยธรรมชาติแล้วนะฉันรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างอัศวิน เรโนโจเซฟ และนักเวททมิฬไว้ ฉันเป็นห่วงไอดอลของฉัน ฉันจึงเดินตามเขาเข้าไปในร้านหนังสือเล่มนี้ ฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรผิดปกติ ไม่มีกิริยาเวทมนต์ใดๆ ดูเหมือนมันจะเป็นความ เป็นแค่ร้านหนังสือธรรมดา ฉันพยายามขอลายเซ็นจากเซอร์โจเซฟที่หลัง สิบนาทีต่อมา ทำไมเขาใช้เวลานานจัง ทำไมเขายังไม่ออกมาสักที ฉันแค่ดูเฉยๆ ฉันไม่ มันไม่ได้ใช่เพราะฉันต้องการเห็นฮีโร่หรอกนะ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เขาคุยกันอย่างสนุกสนานเมื่อสักครู่นี้เอง แต่ตอนนี้เขากลับหมดสติไปแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นน่ะ จะแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น เขาใช้เวทมนต์ชั่วร้ายบางอย่างเหรอ แม้แต่ทหารผ่านศึกมีประสบการณ์เช่นคุณควรมีความฝันอันแสนหวานเป็นครั้งคราว หลับให้สบายนะ หลับให้สบายเหรอ เขาส่งเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ อยู่คงกระพัน เข้าไปในการนอนหลับนิรันดร์ของเขาเหรอ ไม่ ดูเหมือนว่าเขาจะทำสำเร็จ เฟอร์โจเซฟ ไม่นะ เขาสังเกตเห็นฉัน ฉันต้องไปแล้ว ฉันต้องไปจากที่นี่ เขาไม่ใช่ คนที่ฉันสามารถเอาชนะได้ น่ากลัวมาก ข้างนอกมันอันตรายนะ ระวังด้วยนะ รีบกลับบ้านล่ะ นั่นมันเป็นสิ่งที่ความรู้สึกเหมือนฉันจะตายเร็วๆนี้ เขาสามารถจับฉันได้อย่างง่ายดาย แต่ตัดสินใจปล่อยฉันให้หนีออกไป อยากให้เขากลับไปรายงานเหรอ มอริสัน แจ็ค หอเครื่องมือลับ หน่วยสืบราชการลับ และลาดตระเวน ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฉันต้องกลับไปรายงาน เขาเพิ่งทำงานทำงานในตำแหน่งนี้เพียงหนึ่งปี ท่าน โจเซฟ โปรดรอข้านะ แต่ตอนนี้ข้าต้องทำภารกิจ ที่สำคัญที่สุดในชีวิตให้สำเร็จ เฮ้อ ฉันอยู่ที่ไหน เฮ้อ ภาพลวงตาของคำสาป ของแคนาดา เดดา อืม เดี๋ยวนะ ทำไมครั้งนี้ฉันไม่รู้สึกเจ็บเลย เมื่อจ้องมองไปในขุมนรก ขุมนรกก็จ้องมองมาที่ คุณเช่นกัน และขุมนรกก็รับรู้ ถึงสิ่งหนึ่งของตัวมันเอง นี่มัน คำพูดจากเทพนิยายนั่น อ้า อะไร กัน คำพูด คำพูดมันกำลัง ไหลเข้ามาในหัว หยุดพอได้แล้ว นี่มันมากเกินไป ฉันมีความสุขมาก ในที่สุดก็ได้เจอคุณ ความเจ็บปวดค่อยๆจางหายไป นั่นคือแคนเดดา มีความสุขดีไหม นี่มัน นี่คือเรื่องราวของเทพนิยาย เทพนิยายมีไว้สำหรับเด็กๆจริงเหรอ ฮะ อืม โอ้ คุณปู่ คุณตื่นแล้ว ฮะ ขอบคุณ จบไปแล้วนะครับ ตอนที่เก้า แล้วผมจะทำตอนที่สิบอีกตอนหนึ่งแล้วตอนสุดท้ายแล้วผมจะเปลี่ยนเรื่องนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ